สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสาระ HR Channel วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนโดยตรง โดยเฉพาะมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ครับ เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้คือ สูตรใหม่เงินสมทบประกันสังคมปี 2569 ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจ่ายเงินสมทบครั้งใหญ่ โดยสำนักงานประกันสังคมหรือสปส.จะเริ่มใช้สูตรใหม่แบบขั้นบันได 3 ระดับ ภายใต้แนวคิดจ่ายตามจริง ได้ประโยชน์ตามจริง ครับ ปัจจุบันผู้ประกันตนทั้งมาตรา 33 39 และ 40 จ่ายเงินสมทบ โดยอิงจากฐานเงินเดือนสูงสุดที่ 15,000 บาท ซึ่งไม่สะท้อนรายได้ที่แท้จริงของหลายๆ คนทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำและส่งผลต่อความมั่นคงของกองทุนในระยะยาวครับ แนวคิดของสูตรใหม่ การปรับสูตรใหม่นี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ที่มีรายได้สูงจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้น เพื่อแลกกับสิทธิประโยชน์ที่สูงขึ้นตามไปด้วย ส่วนผู้มีรายได้น้อยก็ยังได้รับการคุ้มครองที่เหมาะสมตามกำลังจ่าย โดยแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตามช่วงเวลาดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 ปี 2569 ถึง 2571 เพดานค่าจ้าง จาก 15,000 เป็น 17,500 บาท เงินสมทบสูงสุดต่อเดือนจาก 750 เป็น 875 บาท สิทธิประโยชน์ที่ปรับเพิ่มเช่น เจ็บป่วย 7,500 เป็น 8,750 บาทเดือน คลอดบุตร 22,500 เป็น 26,250 บาทครั้ง ทุพพลภาพ 8,750 บาทเดือน เสียชีวิต 90,000 เป็น 105,000 บาท ว่างงานสูงสุด 8,750 บาทเดือน บำนาญชราภาพ ส่งสมทบ 15 ปี 3,000 3,500 บาทเดือน ส่งสมทบ 25 ปี 5,250 6,125 บาทเดือน ขั้นที่ 2 ปี 2572 ถึง 2574 เพดานค่าจ้าง 20,000 บาท เงินสมทบสูงสุดต่อเดือน 1,000 บาท สิทธิประโยชน์ที่ปรับเพิ่มเช่น เจ็บป่วย 10,000 บาทเดือน คลอดบุตร 30,000 บาทครั้ง ทุพพลภาพ 10,000 บาทเดือน เสียชีวิต 120,000 บาท ว่างงานสูงสุด 10,000 บาทเดือน บำนาญชราภาพ ส่งสมทบ 15 ปี 4,000 บาทเดือน ส่งสมทบ 25 ปี 7,000 บาทเดือน และขั้นที่ 3 เริ่มปี 2575 เป็นต้นไป เพดานค่าจ้าง 23,000 บาท เงินสมทบสูงสุดต่อเดือน 1,150 บาท สิทธิประโยชน์ที่ปรับเพิ่มเช่น เจ็บป่วย สูงสุด 11,500 บาทเดือน 383 บาทวัน สูงสุด 180 วัน 69,000 บาท คลอดบุตร 34,500 บาทครั้ง ทุพพลภาพ 11,500 บาทเดือน เสียชีวิต 138,000 บาท ว่างงานสูงสุด 11,500 บาทเดือน บำนาญชราภาพ ส่งสมทบ 15 ปี 4,600 บาทเดือน ส่งสมทบ 25 ปี 8,050 บาทเดือน สรุปนะครับ การปรับสูตรเงินสมทบครั้งใหญ่นี้ถือเป็นการปรับโครงสร้างที่สำคัญ เพื่อให้ระบบประกันสังคมมีความยั่งยืนเป็นธรรม และตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคใหม่ ผู้ประกันตนควรทำความเข้าใจสิทธิของตน และเตรียมตัวล่วงหน้า เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปี 2569 นี้นะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์ ช่วยแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่น้องผู้ประกันตนด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ